เรื่องดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณมีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ เปิดไพ่สดๆดูกันเลยค่ะ เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ มีอะไรบ้าง เจ็ดถ้วยค่ะ จะมีคนมารุมจีบรุมชอบคุณเยอะมาก หรือจะมีคนมาเสนอโครงงานโปรเจกต์ให้คุณมากมายนะคะ เป็นโปรเจกต์ดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ ใบที่สองค่ะ คุณจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีหรือเศรษฐีนีนะคะ มีเงินร้อยล้านพันล้านนะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคน ถ้าพื้นดวงเดิมการเงินดีก็พุ่งกระฉูด ถ้าพื้นดวงเดิมการเงินไม่ดีก็ได้เงินแต่ก็จะไม่มากเท่าพื้นดวงการเงินที่ดีค่ะ ใบที่สามนะคะ คุณจะมีลางสังหรณ์ค่ะ ว่าคุณกำลังจะรู้ล่วงหน้านะคะ ถ้าเรื่องนั้นไม่ดีคุณจะป้องกันได้ ถ้าเป็นเรื่องที่ดีคุณก็จะได้เตรียมรับค่ะ ใบที่สี่นะคะ คุณนะคะจะได้ไปทำบุญค่ะ แล้วจะมีบุญมาหนุนนำทำให้คุณรุ่งเรืองในทุกๆด้านค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ พบแต่สิ่งดีๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือค่ะ